สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ GUNTRUST Channel วันนี้ผมมีอะไรมาแจกเพื่อนๆด้วย ซึ่งนั่นก็คือ Sensor Panel ตัวนี้นี่เอง ตัวนี้ผมทำมาไว้ทั้งหมด 8 เวอร์ชัน เพื่อนๆสามารถไปเลือกใช้ได้เลยว่าชอบเวอร์ชันไหน สีแดงหรือสีส้ม วิธีการเลือกใช้ก็คือตอนแรกของเพื่อนๆจะเป็นหน้าเปล่าๆ ให้คลิกที่ Sensor Panel Manager ครับ แล้วก็กด Import แล้วก็เลือกเวอร์ชันได้เลย สมมติว่าผมเลือกเวอร์ชันที่ 3 แล้วก็จะมีให้ขึ้นว่าเขียนทับไหม ก็กด yes ไป มันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้มาครับ สังเกตได้ว่าตรงนี้ถ้าเกิดขึ้นเป็น none เราสามารถเปลี่ยนได้ เผื่อการ์ดจอของเพื่อนๆไม่ตรงกับของผม คลิกเข้าไปตรงนี้ทีหนึ่ง คลิกขวา แล้วก็ modify ครับ รอสักพักหนึ่งหน้าต่างอีกหน้าต่างก็จะขึ้นมา ให้เราดูคำว่า system ให้เราหาคำว่า temp ครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ นี่ temperature เพื่อนๆอยากให้โชว์ของ GPU ก็กด GPU และ label ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น TEMP แล้วก็หน่วยเป็นองศา C แค่นี้ครับ มันก็จะขึ้นแล้ว สำหรับใครที่เอาของผมไปแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ย อันเนี้ยเวอร์ชัน9 ของผมยังพัฒนาไม่เสร็จ แต่ผมจะเอามายกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูก่อน อย่างอันนี้เป็นต้น ตรงนี้ครับ ก็จะมีเป็นความเร็วรอบพัดลม บอกทุกอย่างเลย usage ของเครื่องอะไรบ้างบอกเรียลไทม์เลย ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปของผมที่ผมเคยรีวิวไว้ ให้คลิกที่ Channel ของผม แล้วก็มันจะมีแต่งคอมด้วยงบ 600 บาทนะครับ อันนั้นสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยว่าวิธีการ burn driver เข้าไปทำยังไงบ้าง แล้วก็ sensor panel ตัวนี้ผมจะแจกให้ทั้งหมดเลย ก็เพื่อนๆก็ไปเลือกใช้กันเอง วิธีการ modify ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะ modify ยังไง temperature ตัวนี้ก็ของ CPU ของ GPU ผมก็จะแบ่งหมวดหมู่ไว้ให้ ของ RAM RAM ใช้ไปเท่าไหร่ ตอนนี้ใช้ไป 9.3 กิก ถ้าเกิดว่ามันใช้มากขึ้น ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู สมมุติว่า RAM ผมต้องการ test RAM นี่ กด start เห็นไหมครับ RAM ก็จะขึ้นมาแล้ว 29 30 หยุดก่อน หยุดปุ๊บ มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เนี่ย มันก็จะเป็นเรียลไทม์ได้เลย เราสามารถทำให้มันเป็นมอนิเตอร์คร่าวๆได้ว่าเราสามารถเล่นเกมไหน แล้วแรมมันกินเยอะไหม โดยที่เราไม่ต้องไปดู Task Manager อะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ผมอยากจะมาทำแจก เพราะว่ามีหลายคนในคอมเมนต์เนี่ย ขอผมมาเยอะมากๆเลย แล้วผมไม่มีเวลาไปทำแจกสักที ซึ่งตอนนี้มีเวลาแล้ว ผมหวังว่าทุกคนจะให้คนละ1ไลค์1 sub พอละครับ ส่วน donate อะไรผมไม่ขอ ผมอยากให้ผมแจกฟรีเลย สำหรับใครที่เอา sensor panel ของผมเนี่ย ไปให้เพื่อนๆต่อเนี่ย ฝากให้เพื่อนๆมากดไลค์กดแชร์คลิปผมด้วยแล้วกันนะครับ ถือว่าช่วยๆกัน สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้เจอสาระดีๆแบบนี้อีก สวัสดีครับ